การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กหนุ่มจากต่างจังหวัดคนหนึ่งชื่อตะวัน เขาตัดสินใจเดินทางเข้าสู่เมืองใหญ่เพียงลำพังด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยม ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารที่เต็มไปด้วยผู้คน ตะวันก้าวลงจากรถโดยสารคันใหญ่ด้วยหัวใจที่เต้นรัว สายตาของเขาจับจ้องไปที่แสงสีที่สว่างไสวของเมืองหลวง ตึกสูงเสียดฟ้าที่เรียงรายอยู่ราวกับจะแตะถึงก้อนเมฆ ป้ายโฆษณาอิเล็กทรอนิกส์ที่กระพริบเปลี่ยนไปมาดึงดูดสายตา ผู้คนที่เดินสวนกันไปมาอย่างเร่งรีบราวกับกำลังวิ่งแข่งกับเวลาสิ่งเหล่านี้ทำให้ตะวันรู้สึกตื่นเต้นและประหลาดใจไปพร้อมๆกัน เขารู้สึกเหมือนกำลังหลุดเข้าไปอีกโลกหนึ่งที่แตกต่างจากหมู่บ้านเล็กๆที่จากมาอย่างสิ้นเชิง แต่ความตื่นเต้นนั้นอยู่ได้ไม่นานนัก เมื่อตะวันต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายของเมืองใหญ่ เงินในกระเป๋าของเขามีเพียง 2,000 บาท ซึ่งเป็นจำนวนที่ดูมากมายในหมู่บ้าน แต่กลับร่อยหรอลงอย่างรวดเร็ว ตะวันต้องหาที่พักราคาถูกที่สุดเท่าที่จะทำได้ และซื้ออาหารง่ายๆประทังชีวิต แต่เขาก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าค่าครองชีพในเมืองนั้นสูงกว่าที่เขาจินตนาการไว้มากนัก ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งที่บ้านราคาแค่ไม่กี่สิบบาท กลับมีราคาเกือบเท่าตัวทำให้เงินในกระเป๋าของเขาลดลงไปอย่างน่าหายใจในแต่ละวัน เมื่อเงินที่มีเริ่มเหลือน้อยลงทุกที ตะวันจึงตัดสินใจว่าเขาไม่สามารถรอได้อีกต่อไปแล้ว เขาต้องหางานให้ได้โดยเร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม เขาเริ่มต้นเดินตระเวนไปทั่วตามถนนและซอยต่างๆ มองหาป้ายประกาศรับสมัครงานที่ติดอยู่ตามร้านค้าและร้านอาหาร เขาก้มหน้าเข้าไปสอบถามด้วยความหวัง แต่คำตอบที่ได้รับมักจะเป็นไม่รับ หรือคุณไม่มีประสบการณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่ความท้อแท้เริ่มกัดกินหัวใจ ตะวันเดินมาหยุดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆแห่งหนึ่งที่ดูเก่าแก่แต่สะอาดตา เจ้าของร้านเป็นหญิงชราใจดีที่เห็นสีหน้าสิ้นหวังของเขาจึงเอ่ยปากถามด้วยความเมตตา เมื่อตะวันเล่าเรื่องราวของเขาให้ฟัง หญิงชราจึงยิ้มอย่างอ่อนโยนและบอกว่า ที่นี่ไม่มีงานให้ทำหรอกพ่อหนุ่ม แต่พ่อหนุ่มไม่ต้องสิ้นหวังไปนะ ในเมืองใหญ่ไม่ได้มีแต่ความโหดร้าย ยังมีงานอีกหลายอย่างที่ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้ ลองไปดูที่ตลาดตอนเช้าสิ พ่อค้าแม่ขายที่นั่นมักจะมองหาคนช่วยยกของหรือจัดร้าน คำแนะนำเล็กๆ น้อยๆ นี้จุดประกายความหวังให้กับตะวันอีกครั้ง ตะวันขอบคุณหญิงชราและตัดสินใจที่จะลองไปตามคำแนะนำนั้น เขารีบกลับไปที่พักเพื่อพักผ่อนเอาแรง และในเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นก่อนที่พระอาทิตย์จะขึ้น ตะวันก็เดินทางมาถึงตลาดด้วยความหวังอันริบหรี่ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย เสียงโหวกเหวกโวยวายของพ่อค้าแม่ขายที่เตรียมร้านแต่เช้าตรู่ทำให้เขารู้สึกสับสนเล็กน้อย ตะวันเดินดูไปรอบๆ อย่างไม่รู้จะเริ่มต้นที่ตรงไหนดี ขณะที่เขากำลังยืนอย่างลังเลใจอยู่หน้าร้านแผงผักแห่งหนึ่ง เจ้าของร้านซึ่งเป็นชายวัยกลางคนรูปร่างกำยำคนหนึ่ง ก็สังเกตเห็นตะวันที่ยืนมองอย่างกระตือรือร้น พ่อหนุ่มมาหาอะไรหรือ ชายคนนั้นถามด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร ตะวันจึงรวบรวมความกล้า แล้วตอบว่า ผมมาหางานครับ ไม่ว่าจะงานอะไรก็ได้ พ่อค้าคนนั้นมองสำรวจตะวันตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วยิ้ม ดูท่าทางพ่อหนุ่มจะแข็งแรงดี เอาอย่างนี้ไหม มาช่วยลุงจัดเรียงผักที่เพิ่งลงใหม่หน่อย ค่าแรงเป็นรายวันนะ ถือเป็นการลองงาน นี่คือโอกาสที่ตะวันตามหามาตลอด และเขาก็รีบตอบตกลงทันที ตะวันทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เขาไม่บ่นเรื่องความหนักของงาน ไม่ว่าจะเป็นการยกกระสอบผักที่หนักอึ้ง หรือการจัดเรียงแผงที่ต้องใช้ความละเอียด เขาทำทุกอย่างด้วยรอยยิ้มและความเต็มใจ เพราะเขารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การทำงาน แต่เป็นการพิสูจน์ตัวเองให้พ่อค้าเห็น เขาตั้งใจเรียนรู้งานทุกอย่างที่ได้รับมอบหมาย ไม่ว่าจะเป็นการคัดแยกผักสดที่เน่าเสีย การจัดเรียงให้ดูสวยงาม และการจดจำราคาของสินค้าแต่ละชนิด เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ ตะวันไม่ได้เป็นแค่คนงานยกของธรรมดาอีกต่อไป จากการทำงานอย่างตั้งใจและหมั่นสังเกต เขาได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่มีคุณค่าอย่างไม่คาดคิด เขาเริ่มจำได้ว่าผักแต่ละชนิดมาจากสวนไหนและฤดูกาลใดที่ผักจะสดและราคาดี เขาเรียนรู้วิธีการพูดคุยกับลูกค้า การเสนอขายสินค้าให้เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละคน และที่สำคัญที่สุดคือ เขาได้เรียนรู้วิธีการบริหารจัดการร้านค้าเล็กๆ ให้มีประสิทธิภาพ ความขยันและไหวพริบของตะวันทำให้พ่อค้าประทับใจเป็นอย่างมาก เขาเห็นว่าตะวันไม่ใช่แค่คนงานธรรมดา แต่เป็นคนหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นและซื่อสัตย์ วันหนึ่ง พ่อค้าเรียกตะวันเข้าไปคุยแล้วพูดว่า ลุงมองเห็นความตั้งใจของพ่อหนุ่มมาตลอด ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พ่อหนุ่มไม่ต้องทำเป็นรายวันแล้วนะ ลุงจะจ้างเป็นพนักงานประจำและให้พ่อหนุ่มมาดูแลร้านแทนลุงได้เลย ลุงเชื่อใจในตัวพ่อหนุ่ม การได้รับความไว้วางใจครั้งนี้ทำให้ตะวันรู้สึกภูมิใจอย่างที่สุด เพราะมันคือรางวัลที่มาจากการทำงานหนักและความอดทนของเขา และแล้ววันเวลาก็ผ่านไปหลายปี ตะวันไม่เพียงแต่เป็นผู้จัดการร้านขายผักคนเก่งเท่านั้น แต่ยังรู้จักเก็บออมเงินและใช้ชีวิตอย่างมีแบบแผน จากเด็กหนุ่มที่มีเงินติดตัวแค่ 2,000 บาท เขาค่อยๆ สร้างเนื้อสร้างตัว มีที่พักที่มั่นคง และมีเงินเก็บจำนวนหนึ่งท้ายที่สุด ตะวันกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดในฐานะคนที่มีความสำเร็จ เขานำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากเมืองใหญ่มาแบ่งปันให้กับคนในหมู่บ้าน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเห็นว่า แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์และต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่ถ้ามีความพยายามและความมุ่งมั่นก็จะสามารถสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้เสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความพยายามและความมุ่งมั่นไม่เคยทรยศใคร แม้จะเริ่มต้นด้วยความลำบาก แต่ความอดทนและไม่ย่อท้อจะนำพาไปสู่ความสำเร็จในที่สุด